อีลอน มัสก์ในฐานะผู้ถือหุ้นใหญ่ของ Twitter ทวิตข้อความเสนอให้เปลี่ยนสำนักงานใหญ่เพื่อช่วยเหลือคนไร้บ้านค่ะ อีลอน มัสก์ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของ Twitter ทวิตข้อความเสนอให้
But an option in the option selection,
เปลี่ยนสำนักงานใหญ่ ที่อยู่ใน นครซานฟรานซิสโก
um, you, you'll be able to choose.
รัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐ เป็นที่พักเพื่อช่วยเหลือคนไร้บ้าน
I, I think sometimes if
เพราะว่าในสำนักงาน มีพนักงานเข้าไปทำงานเพียงไม่กี่คนจากมาตรการป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า ปรากฏว่าเจฟ เบซอส ผู้ก่อตั้งบริษัท Amazon โพสต์ข้อความสนับสนุนแนวคิดนี้
Being zoned
พร้อมเสนอว่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอาคารทั้งหลัง
residential and light industries.
ใช้พื้นที่บางส่วนของอาคาร
Ultimately, it is much more like
เป็นที่พักสำหรับคนไร้บ้าน
commercial.
เพื่อให้พนักงานมีโอกาสเข้าร่วมเป็นอาสาสมัครได้ง่ายขึ้น
재 룡에도
ที่ประชุมสภาประชาชนสูงสุดของเกาหลีเหนือจัดพิธีฉลองวาระครบรอบ สิบ ปีที่คิมจองอึนดำรงตำแหน่งผู้นำสูงสุดของประเทศ โดยประธานในที่ประชุมกล่าวยกย่องคิมในฐานะผู้นำประเทศที่ทำให้โครงการนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือประสบความสำเร็จ ถือเป็นการบรรลุเป้าหมายครั้งประวัติศาสตร์ คิมขึ้นดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศแทนบิดาคิมจองอิลที่เสียชีวิตเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เจ้าหน้าที่สเปนตรวจสอบซากสัตว์สตาฟมากถึง หนึ่งพันเก้าสิบ ตัว หลังยึดมาได้จากโกดังสองแห่งพื้นที่กว่า ห้าหมื่น ตารางเมตร ในเมืองบาเลนเซียของสเปน จำนวนนี้เป็นสัตว์ที่ได้รับการคุ้มครองภายใต้อนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์หรือไซเตสมากถึง สี่ร้อยห้า ตัว และยังตรวจพบซากเสือชีต้า เสือดาว สิงโตแมวป่า หมีขั้วโลก เสือดำ แรดขาว รวมถึงงาช้างขนาดใหญ่ อีก หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กิ่ง ตำรวจเปิดเผยว่าการเข้าจับกุมครั้งนี้ถือเป็นการยึดซากสัตว์สตาฟที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป ขณะที่ซากสัตว์ทั้งหมดมีมูลค่าสูงถึง ยี่สิบเก้า ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท ในตลาดมืด ขณะที่เจ้าของโกดังแห่งนี้อาจจะถูกตั้งข้อหาลักลอบนำเข้าซากสัตว์ และก่ออาชญากรรมต่อสัตว์และสิ่งแวดล้อม